ครสั้นเอฟซีเรื่อง
เฮ้ย ไปทำงานดีกว่า
อมยิ้มไปประชุ
อืมดูนี่แค่ไปเซ็นไปเสร็จ
ม ไม่ไปประชุมเลย
เดี๋ยวก็ต้องกลับมาแล้ว
ไปประชุมแล้ว
เพราะวันนี้เป็น วันอาทิตย์
ไป
ทำธุระด่วน งานด่วน ถึงแล้ว
ไม่ได้เลย
มาเซ็นใบเสร็จค่ะ นั่งรอเลยครับ
ไปประชุม วันนี้ก็ชุมสพอ
อืมเออมันเซ็นใบเสร็จไม่นานหรอกแค่รอคิวนี่แหละนาน เฮ้ย วันนี้อากาศ ร้อนร้อน เข้าไปในบ้านเปิดแอร์เย็นๆดีกว่า
ไปอยู่ที่สพอ
เดี๋ยวมอไซค์คิตตี้เป็นไงบ้าง
อยู่ใกล้ ไกล
แม่แบบ นุ่นซื้อให้ ฉันอยากลองขับบ้าง
อะไรเหรอ
อืม นี่ถอยเหรอเนี่ย ปุ่มถอยเหรอ อันนี้ปุ่มอะไรอ่ะ อ๋อ รู้แล้ว อ๋อ อย่างนี้นี่เองอ๋อ
โอเค
อ๋อ โอเค โอเค ตรงนี้ อ๋อ เดินหน้า เดินหน้า เอ้ยหยุด โอเค เข้าใจแล้ว มันยากอยู่นะเนี่ย มา
ค่ะ
ขับถ่ายขับ
สวัสดีกับ เพื่อนๆทุกคนทั้งหลาย
ขับอันนี้ดีกว่าตั้งเยอะ โอ้
วันนี้ก็ชุมสพอนะไม่ต้องทำอะไร
ทำไมขี้วินชอบ
ใครมากมาย
จักรยานคิตตี้จังเลยเฮ้ย
ค่ะ
อ้าว
สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาชุมสพอกันใช่ไหม
สวยแล้วฉันอยู่ใกล้กับสถานีตำรวจ
ใช่อ่ะ
โอ้ โอ้ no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 
งั้นก็
เฮ้ย คุณคะไอเด็กสองไอไอเด็กคนนั้นน่ะ
ทำอะไร
มันทำอะไรที่บ้านของเขาคะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ค่ะเป็น
เฮ้ย
เป็นหน่วยส
ร้อน ร้อน
พอ
ร้อนจริงๆเลย
อ๋อใช่ไหมเหรอคะ
วันนี้
พอใช่ไหมคะอา เดี๋ยวเชิญ ได้เลยค่ะ
อ้าวอยู่ในห้องนี้กันนี่เอง วันนี้แม่ไปทำงานนะพี่ หรอ ใช่
ชี้หน้ากัน
เราอยู่กับ น้องกันแค่สามคน
ค่ะ
ถ้างั้นอย่างนี้ก็
โอเคงั้นคุณก็
ทางสะดวกสิ
เชิญนะคะไม่
เราหนีเที่ยวกันไหม
ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
ได้สิพี่ แต่เอาน้องไปด้วยจะดีเหรอ
นะ
ดีสิ ต้องจะขับรถอะไรอะจักรยานก็ไม่มี แค่อันเดียว
คุณเชิญออกข้างนอกนะคะ
ก็กับอันเล็ก
ให้ผู้หญิงคนต่อไปเขามา
ก็ มอไซค์คิตตี้ไง เธอขับเป็นแล้วไม่ใช่เหรอ ก็ขับเป็นอยู่
ผู้หญิงเขาเนี่ยกำลังฟังอยู่นะคะมาชุมสพ้อนะคะ
ก็ได ก็ได้ก็ได้
ไม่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 ประสาทประสาท
ไปเรา เราไปทะเลกันเถอะ
ไม่ค่ะไม่
ไป ไปเที่ยวกันนะปะ
บาบาบา
โอ้ยฉันจะขับเป็นไหมเนี่ยเหนื่อย เว้ย แม่ฝากกุญแจบ้านมาไหม
ได้นะ
ฝากมาอยู่ฝากมา เดี๋ยวพี่ขายให้อาเชิบอาเชิบไป
นี่คุณฟังไม่รู้เรื่องไงกัน
เออ
ฉันบอกให้ออก
ไป
ผู้หญิงเขาไม่ออก
ถึง หัวใจคิตตี้แล้วผู้เกาะดีๆพี่
โอ้ยฉันเกลียดตัว
โอ้ยจะหงายหลังอยู่แล้วขับให้มันดีๆหน่อยดิ
ไม่คุณนั่นแหละ
เออขับได้อยู่
ที่ เขาว่ามา ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ
แบบขับเป็นแล้วนะ เคย
ไม่ค่ะ
เคยไปตรงน้ำมันตั้งแต่คลิปก่อนแล้ว
คุณคิติ ค่ะ
นี
ทำเรื่องข่องฉันอ่ะ
เบรกเป็นไง
ไป
อ่าฮะ
คุณค่ะ ฟังค่ะ
ออกถนนใหญ่แล้วจะจ๋า
ไม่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 
อุ้ยไฟแดง ไป
คุณค่ะ
โอ้ยกลัวรถชนตูดจัง
ฟังค่ะ ฟังผู้หญิงเขาเขาจะมาประชุมนะคะเอาประชุมอะไรดีคะ
ไป ระวังชน
ประชุมอีปิก
พี่สาวคนนั้นล่ะ ไปใกล้จะถึงทะเลแล้วเอาผิดทาง
ฟัง ลงมา
ไม่เป็นไรไปทางไหนก็ได้
คุณไม่ช่วยหรอก
ผิดทางเฉยสายรอไฟแดง
ประชุมอีปิก
อือหือ โอ้ยผิดทางอีกแล้ว เฮ้ยขับเร็วสินะ
อีปิก ไง
อืม
คุณ
เดี๋ยวฉันเมื่อยมากเลยตอนนี้ฉันยืนเนี่ย
ใส่ไม่เป็น
นี่ตรงไปยาวๆเลยจ้า
คุณ
นี
พี่ค่ะนั่งลงค่ะ
่เป็นไง ฉันขับรถเป็นจ้ะ มันเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ถึงแล้วจ้า นี่ทะเลสวยงามฟ้าสีครามสดใส
ก็ใส่ไม่
มองเห็นเรือใบ
แล้วก็ฉันไป ค่ะเอาสิอีปิก
ไหนจอดตรงนี้ดีดีกว่า อุ้ยคนนี้โอ้
ไปเที่ยวไหนกันดีนะ
ชนตูดกัน
คิดไปนะว่าจะไปเที่ยวไหนกันดี
เฮ้ยฉันเลาะวิวาทอะไรกันก็ไม่รู้
แล้วจะเกิดว่าจะถึงเข้าบ้านที่ไหนที่ไหน
แล้วหงายหลังแล้วอ่ะเดี๋ยวจะจะนวดให้นะคะคุณพี่ เออลงมา ถึงทะเลแล้วเหรอก็ใช่สิ จะคิดไทยที่ไหน
บ๊ายบายค่ะ
ดูเรามากันแค่สามคนตื่น